สวัสดีครับ วันนี้ครัวฮิมโต้งขอนำเสนอแกงฮังเลครับเป็นเมนูอาหารพื้นบ้านของชาวภาคเหนือนะครับ ส่วนผสมก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับ และสันนอกนะครับ ส่วนผสมของพริกแกงในวันนี้นะครับ ผมก็จะมีพริกแดงแห้งใหญ่พริกแดงแห้งเล็ก กะปิข่าตะไคร้ หอมแดงและก็กระเทียมนะครับ เรามาตำกันเลยนะครับอันดับแรกก็ใส่เกลือไปครับ1ช้อนโต๊ะนะครับ ที่ใช้แล้วก็ใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไปโขลกให้ละเอียดนะครับ ผมแล้วก็เติมกระเทียมไทยนะลงไปนะครับ และก็ข่านะครับข่าอ่อนนี่ใช้นะครับวันนี้ ประมาณ1ช้อนนะกระเทียมก็2ช้อน3ช้อนได้นะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะใส่ตะไคร้ประมาณสัก2ต้นนะครับ เอามาซอยก่อนนะครับ เพื่อเป็นการตำที่ง่ายขึ้นนะครับ ละเอียดเร็วขึ้นเนาะ แล้วก็โขลกทุกอย่างนะครับ ให้มันละเอียดเสร็จแล้วใส่พริกแดงใหญ่นะเม็ดใหญ่ที่เราแช่น้ำอันนี้ต้องไปแช่น้ำนะครับ จะได้ตำง่ายนะครับผม มันก็จะนิ่มนะเวลาเราเอามาตำนะครับ แล้วก็โขลกโขลกตำตำอย่างนี้ลงไปให้มันละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดงนะครับ ผม อันนี้ก็ เอามาหั่นนะครับ แล้วก็ใช้ช้อนตักนะ ช้อนแกงตักนะครับ ผม ก็ตักอยู่ประมาณ5ช้อนแกงนะ6ช้อนแกงนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่กะปินะครับอันนี้ก็จะใช้กะปิสัก1ช้อนพูนนะครับ ผม ช้อนแกงนะ กะปิเนี่ยถ้าได้ของดีหอมหน่อยมันก็จะอร่อยดีนะครับพริก แกงฮังเลนะครับผม อร่อยไม่อร่อยก็อยู่ที่ฝีมือการตำพริกแกงนี่แล้วล่ะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องไปเตรียมเครื่องแกงฮังเลแบบสำเร็จเป็นผงนะครับ ผมตามร้านค้าได้นะอันนี้จะใช้สัก2ซอง เสร็จแล้วก็จะมี ขิงนะครับ ผมสัก1แง่งนะครับ ผมถั่วลิสงนะครับ แบบคั่วหรือไม่คั่วก็ได้นะครับ สับปะรดนะครับ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของความอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ จะมีใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม น้ำอ้อยนะครับ น้ำตาลอ้อยนะอันนี้ก็จะให้ความหวานและความหอมนะครับ ผมผงปรุงรสนะครับ1ช้อนแกงนะเตรียมไว้ นะครับซีอิ๊วดำนะครับ ผม จะหวานหรือไม่หวานก็ได้นะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับ กระเทียมจีนแกะนะเอาไว้ใส่ในแกง แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ ผมอันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะมะขามเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยนะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ สัก2ทัพพี เสร็จแล้วเราก็มาหั่นหมูกันเลยนะครับ หมูสามชั้นก็มาหั่นเป็นลูกเต๋านะเอาชิ้นเบ้กๆใหญ่ๆไปเลยนะครับ เวลาตุ๋นออกมาแล้วมันเปื่อยมันนุ่มนะครับ ผมอร่อยดีนะ แล้วเราก็จะ เพิ่มไปด้วยก็คือ หมูสันนอกนะครับผมนี่เพื่อจะได้ไม่เลี่ยนมากนะครับหมูสามชั้นก็เลือกที่มันติดมันน้อยๆนะครับนี่แล้วก็ใส่สันนอกเข้าไปเพิ่มความนุ่มละมุนนะครับมี texture ในการเคี้ยวบ้างนะครับ ไม่ใช่มีแต่มันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็หั่นเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาหั่น ขิงกันนะครับผม นี่ซอยเป็นเส้นเส้นเส้นอย่างนี้นะครับ ระวังนิ้วมือกันด้วยนะครับ สับปะรดเราก็มาหั่นชิ้นพอคำนะครับ นี่ จะเป็นสับปะรดภูแลหรือภูอะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะครับเราก็เอาหมูที่เราพักไว้นะครับผม เอามาคลุกเคล้ามาหมักเครื่องแกงนะครับผมที่เราตำไว้อันนี้จะซื้อจากตลาดก็ได้นะครับท่านผู้ชม จะตำเองหรือซื้อจากตลาดได้หมดนะครับ แล้วเราก็มาใส่ผงฮังเลผงแกงฮังเลนี่แหละครับนี่ ใส่ไปเลยสัก2 ซองนะครับผม หมูประมาณ3 กิโลนะครับเกือบ3 กิโล นี่เราก็คลุกเคล้าบีบบีบบี้บี้หน่อยนะครับให้เครื่องมัน เคลือบเนื้อหมู ไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะหมักทิ้งไว้นะครับสัก1 ชั่วโมงนะครับผมหรือใครรีบก็จะตุ๋นเลยก็ได้นะครับ แต่หมักไว้หน่อยเพื่อให้พริกมันได้เข้าไปซึมไปในเนื้อหมูนะครับ พอครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็มาตั้งไฟอ่อนๆกันก่อนนะครับผม เพื่อที่จะให้หมูมันจะได้เซ็ตตัวนะครับผม นี่เพิ่มความหอมพริกแกงเริ่มหอมนะครับ เราจะเติมเหยาะน้ำเติมน้ำลงไปสักหน่อยนะครับเป็นน้ำล้างครกก็ได้นะครับเติมเข้าไปนิดนึง เพื่อที่พริกแกงมันจะได้ไม่ไหม้ติดกระทะนะครับ หรือติดหม้อนะ แต่ว่าใครจะใช้หม้อหรือใช้กระทะนะครับใช้กระทะใหญ่ดี หลังจากนั้นนะครับผมพอหมูมันเริ่มเซ็ตตัวดีแล้วนะครับพริกแกงก็หอมดีแล้วก็จะเติมน้ำลงไปนะครับประมาณสัก2 ลิตรนะให้มันท่วมหมูนั่นแหละครับ เวลาแกงหรือตุ๋นอะไรก็ใส่น้ำให้มันท่วมหมูนะครับผม เราจะใช้เวลาในการตุ๋นนะครับก็นานพอสมควรนะครับประมาณสัก1 ชั่วโมงนะครับให้มันเคี่ยวไฟอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับไฟกลางไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับ พอน้ำมันเริ่มเดือดนะครับผมเราก็จะใส่ถั่วลิสงแล้วก็ สับปะรดลงไปนะครับ เดี๋ยวสับปะรดมันก็จะเปื่อยนะครับมันก็จะมีความ ละมุนนะสับปะรดเนี่ย ช่วยให้หมูเราเนี่ยนุ่มด้วยนะครับ ตุ๋นไป1 ชั่วโมงแล้วนะครับผมเราก็จะมาเติมน้ำมะขามเปียกนะเราจะใส่ไปสัก1 ทัพพีก่อนนะครับ กลัวว่ามันจะเปรี้ยวนะอย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะครับผมแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับผมผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วดำนะครับคนทุกอย่างให้เข้ากันเห็นไหมน้ำมันเริ่มหวดแล้วนะครับน้ำมันก็จะ ลดน้อยถอยลงนะครับผม เราก็จะมาใส่ขิงนะครับผม แล้วก็กระเทียม คนเคี่ยวไปอีกสักพักนะครับ เราก็จะใส่น้ำอ้อยนะครับน้ำตาลอ้อยน้ำตาลอ้อยที่มันเป็นก้อนก็มาบี้ๆให้มันแหลกหน่อยนะครับผมแล้วก็มันจะได้ละลายไวนะครับผม นี่ชิมรสชาติได้เลยนะครับท่านผู้ชม แกงฮังเลจะมีรสชาติหวานนำเค็มรองเปรี้ยวตามนะครับอย่าเปรี้ยวมากนะครับมันจะไม่อร่อยนะครับผม มันจะหวานหวานเค็มๆนะครับเปรี้ยวติด ปลแหลมปลแหลมนะครับผม บางพื้นที่อาจจะเป็นเค็มนำหวานตามนะครับผม แล้วแต่ว่าจังหวัดไหนของภาคเหนือเขาจะทำแบบไหนนะครับ แต่ส่วนตัวก็จะเป็นหวานนำนะครับเค็มตามแล้วก็ เปรี้ยวนิดๆนะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับแกงฮังเลนะครับผม นี่อาหารพื้นบ้านของภาคเหนือลองทำดูกันได้นะครับลองชิมลองทำกันดู ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับจะว่ายากก็ยากจะว่าง่ายก็ง่ายนะครับผม รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับทานไม่หมดแล้วก็ตักใส่ ถุงแล็บไว้นะครับผม เข้าช่องฟรีซกันได้เลยนะครับหิวเมื่อไหร่ก็ยกมานะครับ หากถูกใจกับเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ